Sellpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการใช้งานในส่วนของตัวฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนต่างๆนะคะ วิธีการผูกบัญชีธนาคารของเรานะคะ ตอนแรกนะคะ เมื่อเราสร้างคำสั่งซื้อของลูกค้านะคะ ในตัวระบบ Allchatpang หรือว่าตัว Roam Chat เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราสร้างแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ข้อมูลของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลือกเป็นชำระเงินปลายทางนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ หน้าระบบเขาจะขึ้นแบบนี้เลย ว่าคุณยังไม่ได้เพิ่มบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อรับค่า COD ต้องการสร้างคำสั่งซื้อต่อใช่หรือไม่นะคะ ก็จะมีตัวเลือกว่าใช่ ฉันต้องการสร้างคำสั่งซื้อต่อนะคะ หรือว่าจะไปเพิ่มข้อมูลบัญชีนะคะ ตรงนี้นะคะหนูจะแนะนำว่าให้พี่ๆเพิ่มข้อมูลบัญชีของเราก่อนนะคะ ถามว่าถ้าเราไม่เพิ่มข้อมูลบัญชี เราสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ไหม สามารถสร้างได้นะคะ แค่มันจะมีแจ้งเตือนแบบนี้เด้งขึ้นมานะคะ แนะนำว่าให้เพิ่มข้อมูลเอาไว้ก่อนดีกว่า เผื่อในกรณีที่ลูกค้านะคะ เขาเก็บเงินปลายทางนะคะ เราจะต้องจ่ายค่าขนส่งให้กับลูกค้าก่อนนะคะ พอลูกค้าชำระเงินกับทางขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางขนส่งเนี่ยเขาจะโอนมาให้กับทางระบบของเรานะคะ และระบบของเราก็จะทำการโอนเงินคืนนะคะ ไปให้ในบัญชีของพี่ๆนั่นเอง หนูแนะนำว่าให้เพิ่มข้อมูลบัญชีของเราก่อนนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลบัญชีปุ่มนี้ได้เลยนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งค่ะ เขาก็จะพาเรามายังหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้า Sellpang นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางค่ะ พอเราเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าจะมีตัวแดงๆนะคะ แล้วก็เครื่องหมายตกใจขึ้นอยู่ 2 เมนูแบบนี้นะคะ ให้เรายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน และให้เราตั้งค่าบัญชีธนาคารที่รับค่า COD นะคะ ก็ขั้นตอนแรกให้เราไปยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนก่อนนะคะ ก็สามารถคลิกตรงไปหน้าตั้งค่าบัญชีที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปที่ปุ่มนี้ก็ได้นะคะ คลิกซ้าย1ครั้งค่ะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ เป็นบุคคลธรรมดา เราก็สามารถใส่ชื่อนะคะ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชน แล้วก็อีเมลของเราลงไปได้เลยนะคะ ชื่อจะเป็นชื่อทั้งแบบภาษาไทยนะคะ และแบบภาษาอังกฤษค่ะ และจะต้องตรงกันกับบัตรประชาชนด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะมีทีมงานของเราเป็นคนตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติให้นะคะ หรือถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ เป็นในรูปแบบนิติบุคคล เราก็สามารถคลิกที่นิติบุคคลแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของบริษัท แนบเอกสารรองรับของบริษัทของเราลงไปได้เลยค่ะ หนูจะยกตัวอย่างเป็นแบบบุคคลธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประชาชน แล้วก็อีเมลของเราลงไปค่ะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่2นะคะ จะเป็นการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนค่ะ เขาจะให้เราอัปโหลดรูปบัตรประชาชนของเราลงไปนะคะ จะต้องอัปโหลดรูปเป็นไฟล์รูปภาพเท่านั้นนะคะ และบัตรประชาชนนะคะ ชื่อในบัตรประชาชน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลขบัตรจะต้องตรงกันกับข้อมูลส่วนตัวที่เรากรอกเอาไว้นะคะ พอเราอัปโหลดบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มส่งตรวจสอบข้อมูลปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคลิกซ้าย1ครั้งค่ะ หน้าระบบเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปลิงตัวสีส้มๆ ขึ้นว่าแอดมินกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้จะต้องรอการตรวจสอบนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะต่อไปนะคะ เรายืนยันข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปตั้งค่าบัญชีธนาคารของเราค่ะ โดยคลิกไปที่ปุ่มสีเทาตรงนี้นะคะ ชื่อปุ่มว่าบัญชีธนาคารค่ะ คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ เขาจะพาเรามายังหน้านี้เลย พอเรามาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปเพิ่มบัญชีธนาคารของเราก่อนนะคะ โดยการคลิกเพิ่มบัญชีธนาคารที่ปุ่มขวามือตรงนี้นะคะ คลิกซ้าย1ครั้งค่ะ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลต่างๆนะคะ ช่องแรกจะเป็นการเลือกร้านค้าของเรานะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถติ๊กเลือกร้านค้าได้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดคำสั่งซื้อจากร้านไหนนะคะ จะให้โอนเข้าบัญชีนี้เราก็ติ๊กเพิ่มเข้ามาได้เลยแบบนี้นะคะ ช่องต่อไปนะคะจะเป็นการใส่บัญชีธนาคารของเราค่ะ ตรงนี้หน้าระบบก็จะมีให้เลือกทุกธนาคารเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกในหน้าระบบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นชื่อบัญชีธนาคารค่ะ ชื่อบัญชีธนาคาร ชื่อที่เรากรอกลงไป และก็บัตรประชาชน ข้อมูลจะต้องตรงกันเพื่อความปลอดภัยนะคะ ช่องต่อไปนะคะ เขาก็จะให้เราใส่เลขบัญชี ตรงนี้พี่ๆก็สามารถใส่เลขบัญชีของพี่ๆลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการอัปโหลดรูปภาพสมุดบัญชีของเรานะคะ พี่ๆสามารถอัปโหลดรูปภาพสมุดบัญชีได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยการเอาเมาส์ไปชี้ในกล่องแบบนี้นะคะ ให้มันขึ้นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้ เสร็จแล้วคลิกซ้าย1ครั้งค่ะ เขาก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์รูปภาพของเรานะคะ เราก็เลือกรูปสมุดบัญชีของเราได้เลยนะคะ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆคลิกที่ปุ่มบันทึก1ครั้งนะคะ คลิกซ้าย1ครั้งแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลยนี่นะคะ ในกรณีที่เรายืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะคะ ในการสร้างคำสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ พอเราสร้างคำสั่งซื้อแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกวิธีการชำระเงินเป็นแบบชำระเงินปลายทางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มช่องทางปิดการขายใส่ข้อมูลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราสร้างคำสั่งซื้อนะคะ ตัวคำสั่งซื้อมันจะมาอยู่ในหน้า Sellpang นะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นคำสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่หนูได้สร้างเอาไว้นะคะพอเรากดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้กำลังอยู่ที่กำลังดำเนินการนะคะ เราก็พาลูกค้าคนนี้นะคะ ไปรอ upsell นะคะ ก็จะอยู่ใน upsell แบบนี้นะคะ เริ่มโทร upsell นะคะ แอดมินมีการ upsell เรียบร้อยนะคะ และลูกค้าคนนี้นะคะ ต้องการที่จะ upsell แล้วเราก็ upsell ลูกค้า ก็คลิก Upsell แล้วก็เลือกสินค้าเพิ่มเติมที่ลูกค้าต้องการนะคะ พอเรายืนยันคำสั่งซื้อนะคะ เขาจะไปอยู่ใน Upsell สำเร็จแบบนี้นะคะ เมื่อเรากลับมาที่หน้าจัดการคำสั่งซื้อนะคะคำสั่งซื้อ COD ที่เราได้ทำการ Upsell แล้วนะคะ มันจะไม่มาอยู่ในหน้าการชำระเงินเหมือนการชำระเงินแบบโอนเงินนะคะ แต่มันจะไปอยู่ในหน้าจัดเตรียมสินค้า เพราะว่าลูกค้านะคะเป็นการสั่งซื้อกับเราแบบเก็บปลายทางค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้าจัดเตรียมสินค้าแบบนี้แล้วนะคะ มันจะมีแจ้งเตือนเล็กๆนะคะ เด้งขึ้นมาว่ากรุณาทำการเลือกขนส่งก่อนพิมพ์ใบปะหน้านะคะ ถ้าเกิดพี่ๆไม่ต้องการที่จะแสดงแจ้งเตือนนี้อีกก็ให้คลิกในช่องนี้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกากบาทออกแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสินค้าที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกขนส่งได้จากรูปรถตรงนี้นะคะ รถสีเหลืองๆ คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ก็จะมีบริการขนส่งให้เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวขนส่งต่างๆนะคะ ในตอนที่ระบบเปิดตัวเราจะมีทยอยเข้ามาให้เรื่อยๆนะคะ พอเราเลือกขนส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆคลิกที่ปุ่มยืนยันตรงนี้ค่ะ พอเราคลิกที่ปุ่มยืนยันนะคะ เขาจะให้เรายืนยันข้อมูลการจัดส่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็ตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่าข้อมูลชื่อผู้ส่งหรือข้อมูลผู้รับนะคะ ถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกต้องนะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่มแก้ไขปุ่มนี้นะคะ เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปเช็คเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ว่าข้อมูลมันเป็นแบบไหนนะคะ หากเราได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มบันทึก1ครั้งแบบนี้ค่ะก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ว่าเป็นการยืนยันการจัดส่งนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่ง ค่าบริการ COD นะคะ แล้วก็รวมราคาสุทธิมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ค่าจัดส่งนะคะจะอิงจากขนาดสินค้าที่เรากรอกลงไปตอนที่เราสร้างสินค้านะคะ หรือว่าตัวน้ำหนักของสินค้านะคะ ค่าขนส่งที่ระบบประมาณให้นะคะ จะเป็นเพียงแค่การประมาณการเท่านั้นนะคะ เมื่อทางขนส่งนะคะ เขาเข้ารับพัสดุระบบจะทำการคำนวณค่าจัดส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่าจัดส่งตรงนี้อิงจากข้อมูลที่เราใส่ลงไปตอนสร้างสินค้านะคะ ว่าขนาดกล่องมีขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่หรือว่าน้ำหนักสินค้าของเราเท่าไหร่นะคะ จะคำนวณจากตรงนั้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหน้างานทางขนส่งนะคะ เข้ามารับพัสดุแล้วน้ำหนักของสินค้านะคะ มีการมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าข้อมูลที่เราใส่เอาไว้นะคะ ค่าขนส่งตรงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ หากเราต้องการที่จะยืนยันการจัดส่งนะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่มยืนยันการจัดส่งได้เลยนะคะ โดยที่ระบบนะคะจะทำการหักค่าขนส่งออกจากกระเป๋าปังของเราเองนะคะ ก็คือตัวกระเป๋าปังตรงนี้เลยนะคะ เราจะต้องทำการเติมปังเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ โอนยอดเก็บปลายทางให้กับขนส่ง และขนส่งโอนมาให้กับทางระบบเรียบร้อย ระบบก็จะทำการโอนคืนไปให้กับพี่ๆนะคะ ผ่านบัญชีธนาคารที่พี่ๆได้แจ้งข้อมูลกับทางเราเอาไว้นะคะ เมื่อเรายืนยันแล้วนะคะ มันจะมีขนส่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ พอเราเลือกขนส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถพิมพ์ใบปะหน้าได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีหลายออเดอร์ เราสามารถติ๊กเลือกตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกทุกออเดอร์ในการจัดส่งได้เลยนะคะ เพราะว่าการเรียกขนส่งมารับนะคะ จะเรียกได้เพียงรอบเดียวเท่านั้น ต้องรอให้ขนส่งมารับก่อนนะคะและทำการจัดส่งก่อนถึงจะสามารถเรียกอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ อันนี้หนูก็จะส่งเป็นออเดอร์นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์ใบปะหน้ากันค่ะ โดยคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่ปุ่มพิมพ์ใบปะหน้านะคะ รูปเครื่องปริ้นตรงนี้เลย ก็จะมีขนาดกระดาษให้เลือกนะคะ เราก็สามารถเลือกขนาดกระดาษได้เลย เสร็จแล้วนะคะ คลิกปุ่มยืนยันค่ะพอเราคลิกยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นใบปะหน้าของตัวสินค้าเรา ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ ต้องการดาวน์โหลดไฟล์ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะคะ หรือต้องการที่จะปริ้นนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ปุ่มพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อปริ้นใบปะหน้านะคะ ขนาดกระดาษต่างๆนะคะ พี่ๆสามารถมาเซตได้ในหน้านี้เลยนะคะ พอเราปริ้นใบปะหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าระบบจะขึ้นแบบนี้ค่ะ เขาจะเปลี่ยนสถานะนะคะ จากจัดเตรียมสินค้าไปรอจัดส่งนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ๆสามารถกดยืนยันได้เลยนะคะ เขาจะถามว่าเราต้องการเปลี่ยนสถานะไปรอจัดส่งใช่หรือไม่นะคะ ก็คลิกที่ปุ่มยืนยันตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ สินค้าของเราก็จะมาอยู่ในสถานะรอจัดส่งแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ พี่ๆไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าสถานะตรงนี้เดี๋ยวพอขนส่งเขากำลังทำการจัดส่ง มันจะมีสถานะขึ้นบอกเองนะคะ ว่าสินค้าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะคะและถ้าหากว่าคำสั่งซื้อนะคะ ถูกจัดส่งไปให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ตัวคำสั่งซื้อนะคะ เขาจะเด้งไปอยู่ในสถานะเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือในกรณีที่เราต้องการที่จะแจ้งเลขพัสดุให้กับลูกค้าในระบบ Allchatpang ของเรานะคะ หรือระบบรวมแชท สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ที่ปุ่มติ๊กถูกแบบนี้นะคะ จะเป็นปุ่มยืนยันคำสั่งซื้อค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีปุ่มแจ้งเลขพัสดุอยู่ตรงขวามือล่างตรงนี้นะคะ เป็นรูปกล่องแบบนี้ค่ะ คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ มันจะเป็นข้อความแบบนี้เลยนะคะ เด้งไปยังแชทของลูกค้าคนนี้ที่ได้ทำการสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ พอเรากดยืนยันนะคะ ก็จะเป็นการส่งเลขพัสดุให้กับลูกค้าในช่องแชทแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆค่ะ นี่นะคะ เมื่อลูกค้านะคะ ได้รับสินค้าและมีการโอนยอดมาให้กับเราแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่เรียบร้อยแล้วแบบนี้ พอเราเข้าไปดูในฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่เราได้เซตเอาไว้เนี่ย ตัวคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะส่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะคะ สถานะมันจะมีสถานะบอกนะคะ ว่าคำสั่งซื้อไหนนะคะ ที่รอปลายทางชำระเงิน หรือถ้าเกิดปลายทางชำระเงินแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นสถานะรอแอดมินโอนยอด CRD มาให้กับพี่ๆนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นยอด COD ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยอด COD ที่รอชำระนะคะ COD รอชำระคืออะไรนะคะ ก็คือยอดที่พี่ๆนะคะ รอทางทีมงานหรือว่าแอดมินของเรานะคะ โอนยอดกลับมาให้กับพี่ๆนั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าค่า COD รอชำระนะคะ หน้านี้เลยนะคะก็จะมีบอกนะคะว่ายอดเงินของเราที่เรารอแอดมินชำระมาให้กับเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะคะ มีออเดอร์ไหนบ้างแบบนี้ค่ะ หากทางแอดมินหรือทางทีมงานนะคะ มีการโอนยอด COD ให้กับพี่ๆแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาอยู่ในประวัติการโอนแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนของตัวฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางนะคะ ยืนยันตัวตนต่างๆ แล้วก็ผูกตัวบัญชีของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามกับทาง Admin Support สามารถติดต่อสอบถามกับ Admin Support ได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะหนูจะขึ้น QR Code ไว้นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ